เอ้าปลานี้หรอกคือ
เฮ้ย ได้ตัวช่วย
ว่าได้หลากแปลกๆ กินนะ
กิน
สั่งไงนูมาเลยล่ะ แต่มันเป็นซ่าอยู่ ไม่มาที
ทางแก้งเลยเหรอ
มันได้ปะนะ วันร้อยนะ
ได้ผมต้นต้อง
<laughs> เดี๋ยวใต้คลิปครับ
ได้หมด
ปลาได้ไหมวันนี้
น่าจะห้าแข้งตัวใหญ่ครับ ตัวน้องก็ได้
หลากร้อยเลย
เล่นไมโครไปเจ้าก็ได้มันมา
จมลองแรกเดี๋ยวในโกกับมันไม่ค่อยจับ อยู่ในเดี๋ยว ต้องเปิดว่าน <laughs> แต่ไม่กาด
โทษนะครับ
อะไรนี่
ครับผมเอาเลย
นี่ตัวตีดิ มันจริงอะไร เติบ <laughs>
ร้อย ได้ไหม
ไม่รู้ขึ้นเหมือนปืน
จับซ้ายได้ไหม
นัวปล่อยก็นัววิ่ง
ไม่เร่งนะ ตะกาดนะ <laughs>